สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK Ride Review ช่องที่เราจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ยานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นล่าสุด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ 2026 Toyota Corolla Cross สีเหลืองสดรถ Crossover สุดหรูจาก Toyota ที่ผสานความสปอร์ต ความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้อย่างลงตัว Toyota Corolla Cross 2026 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับการออกแบบที่ปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวและดุดันยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสีเหลืองสดที่เราเห็นในวันนี้ มันสะท้อนความเป็นตัวตนที่โดดเด่นและทันสมัย กระจังหน้าใหม่ดีไซน์ขนาดใหญ่รับกับไฟหน้า LED แบบ Adaptive ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน กันชนหน้าและเส้นโค้งของฝากระโปรงช่วยเพิ่มความสปอร์ต และแน่นอนว่าสัญลักษณ์โตโยต้าที่โดดเด่นกลางหน้ารถให้ความรู้สึกหรูหราเหนือระดับ ด้านข้างของตัวรถมีล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกทั้งแข็งแรงและมีสไตล์ เส้นขอบประตูและชายล่างตกแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มความพรีเมียม เสาเอถูกออกแบบให้บางลงเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ และหลังคาแบบพาโนรามิกซันรูฟให้ความโปร่งโล่งพร้อมรับแสงธรรมชาติ ด้านท้ายของ Corolla Cross 2026 โฉมใหม่นี้ก็ดูไม่ธรรมดาเลยด้วยไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง เพิ่มความต่อเนื่องของดีไซน์และช่วยให้รถดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross รุ่นปี 2026 ถูกยกระดับให้หรูหราและเทคโนโลยีมากขึ้น เบาะหนังแท้ดีไซน์ใหม่รองรับสรีระอย่างสมบูรณ์แบบ แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วพร้อมระบบ Toyota Smart Connect ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง JBL Surround ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา และไฟ Ambient Light ที่ปรับสีได้หลายระดับเพื่อสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารอย่างลงตัว ใต้ฝากระโปรง Corolla Cross 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Dynamic Force พร้อมระบบ Hybrid Generation ล่าสุดของ Toyota ให้กำลังสูงสุดประมาณ 197 แรงม้าและแรงบิดสูงถึง 190 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังแบบ eCVT ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะกับสไตล์ของผู้ขับในแต่ละสถานการณ์ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้นทั้งในเมืองและทางไกล ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา Blind Spot Monitor และกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้จอดรถได้ง่ายและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีโตโยต้ายังเพิ่มฟังก์ชัน Digital Key ที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนแทนกุญแจได้ รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยที่พัฒนาให้ตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ระบบชาร์จไร้สายและช่อง USB-C รอบคันช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานทุกที่นั่ง ความเงียบภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงด้วยฉนวนกันเสียงแบบใหม่ที่ลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การเดินทางทุกครั้งเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross 2026 สีเหลืองสดคันนี้ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถ crossover ในระดับกลางอย่างแท้จริง ทั้งดีไซน์ที่สวยงามเครื่องยนต์ที่ทรงพลังระบบความปลอดภัยที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ชีวิตสมัยใหม่ เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ครบทุกด้านในคันเดียว ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง DK Ride Review เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลกก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับขอบคุณที่รับชม